เฮ้ยนานๆที่มาเช็คคอมเมนต์หน่อยดีกว่า ไหนดิ ไหนดูสิ Redstone Command ตอนที่ ยี่สิบสอง มีคอมเมนต์เปล่าเกี่ยวกับไดโนเสาร์เนี่ยน่าจะมีนะ มันเจ๋งนะเนี่ยเฮ้ Five Nights at Freddy's สี่ on บนออกบน Steam แล้วเหรอ งั้นมาดูกันว่ามันจริงหรือ ไหน จริง ดูสิมามาจริงแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ย on Steam เฮ้ย มามาจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เคยเข้า Steam แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บชึบมามาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย คือ โอ้โห จริงดิ โอ้โห มาจริงด้วยอ่ะอือหือไหนดูดิทำไมมันออกเร็วจังอะเฮ้ย ปกติมันต้องออก สามสิบเอ็ด ตุลาคมไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว release โอเค so as many of you already know, I'm bad with the release date. The game is finished. Enjoy. หือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่า โอเค มีหลายคนบอกรู้แล้วนะ มีหลายคนรู้อยู่แล้วแหละ ว่าผมอะแย่เรื่องการบอกว่าเกมอยากจะออกเมื่อไหร่ ซึ่ง เพราะตอนนี้เกมมันเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น enjoy โอ้โห มันออกก็โอ้โห แบบนี้เราก็มีเกมใหม่ cast แล้ว ไม่ใช่ The Very Organized Thief แล้ว เย้